ยินดีต้อนรับกลับมาช่องที่จะพาคุณไปพบกับข่าวสารยานยนต์ล่าสุด รีวิวเชิงลึก และข้อมูลรถยนต์แห่งอนาคต ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการเปลี่ยนแปลงของวงการหากคุณชอบการค้นหารถใหม่ๆ การเปรียบเทียบสมรรถนะ และการมองเห็นทิศทางอนาคตก่อนใคร ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Nissan Navara รุ่นปี 2026 กระบะที่กำลังจะสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับพลังความอเนกประสงค์ และเทคโนโลยีล้ำสมัย Nissan Navara เป็นชื่อที่อยู่คู่กับตลาดกระบะมายาวนานโดดเด่น ด้วยความแข็งแกร่ง ความทนทาน และได้รับความนิยมไปทั่วโลกจากรุ่นสู่รุ่น Navara ไม่ได้เป็นแค่รถสำหรับงานหนักเท่านั้นแต่ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ครอบครัว และสายผจญภัยได้อย่างลงตัวและในปี 2026 นี้นิสสันไม่ได้มาเพื่ออัปเกรดเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะออฟโรด และประสบการณ์การขับขี่ที่ครบทุกมิติพร้อมท้าชนคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux, Ford Ranger และ Isuzu D-Max ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกนิสสันได้แรงบันดาลใจ จากรถกระบะรุ่นพี่ทั้ง Frontier และ Titan ทำให้นวาร่ารุ่นใหม่ ดูดุดัน และโมเดิร์นมากขึ้นด้านหน้าเด่น ด้วยกระจังหน้า VMOTION ที่เป็นเอกลักษณ์มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงคม พร้อมไฟ daylight ที่ดูโดดเด่นตัวถังมีเส้นสายที่เฉียบคมกว่าเดิมบังโคลนใหญ่ขึ้นและทรงที่แข็งแรงแต่ยังคงความหรูหราฝาท้ายกระบะถูกออกแบบใหม่ ให้ใช้งานง่ายขึ้นมีจุดยึดสัมภาระในตัวและยังมีตัวเลือกฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกไม่ว่าจะบรรทุกอุปกรณ์งานก่อสร้าง หรือสัมภาระสำหรับออกทริปนวาร่ารุ่นนี้เอาอะ อยู่แน่นอน เข้ามาดูในห้องโดยสารนิสสันปรับโฉมใหม่หมด เพื่อให้ทันกับความต้องการของคนยุคนี้นวาร่า 2026 ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความสบายวัสดุพรีเมียมเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยคอนโซลกลางโดดเด่น ด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบปรับได้ตามใจ ตั้งแต่แผนที่นำทางไปจนถึงข้อมูลการขับขี่ และยังมีไฟ Ambient Light เพิ่มบรรยากาศยามค่ำคืน รุ่นสูงสุด มาพร้อมเบาะหนังเบาะคู่หน้าระบายอากาศและเครื่องเสียง Bose ระดับพรีเมียมเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ขับมันในเส้นทางออฟโรดแต่ยังสบาย และหรูบนถนนไฮเวย์ด้วย เรื่องเทคโนโลยีนิสสันจัดเต็มเหมือนเดิมนวาร่า 2026 มาพร้อม ProPILOT Assist ระบบกึ่งขับขี่อัตโนมัติที่ผสาน Adaptive Cruise Control และ Lane Keeping Assist ช่วยให้การขับทางไกลสบายขึ้นกล้องรอบคัน 360 องศาแบบโหมดออฟโรดช่วยให้เห็นสิ่งกีดขวางรอบคันได้ชัดเจนมากขึ้น ระบบความปลอดภัยก็ครบครันทั้ง Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert Forward Collision Warning และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเทียบชั้นรถ SUV หรูๆได้เลยทีเดียว ด้านเครื่องยนต์นิสสันเตรียมหลายทางเลือกสำหรับแต่ละตลาด เริ่มจากเครื่องดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ปรับจูนใหม่ ให้แรงขึ้น และประหยัดขึ้นให้กำลังราว 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ส่วนตลาดเบนซิน จะได้เครื่อง 2.5 ลิตร4สูบที่ตอบสนองได้ดีและคุ้มค่าแต่ข่าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการมาของรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องเบนซินเทอร์โบผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า เพิ่มแรงบิดและช่วยประหยัดน้ำมันได้เยอะขึ้นแม้รุ่นไฟฟ้าล้วน ยังต้องรออีกสักพักแต่ไฮบริดก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการพากระบะไปสู่อนาคต ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรื่องสมรรถนะออฟโรดก็ไม่แพ้ใครนวาร่าใหม่ มาพร้อมแชสซีแบบ Ladder Frame ที่แข็งแรงขึ้นระบบกันสะเทือนปรับใหม่ ให้นุ่มนวลขึ้น และระบบขับสี่ล้ออัจฉริยะที่เลือกโหมดได้หลากหลายทั้งทรายโคลนหิมะหรือหินทางชันทางวิบากก็เอาอยู่ความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นมุมเผชิญหน้าและมุมจับดีขึ้น พร้อมลากจูงได้ถึง 3.5 ตัน และบรรทุกได้กว่า 1 ตันเต็มๆถือว่าเป็นหนึ่งในกระบะที่ครบเครื่องที่สุดในตลาด สำหรับใครที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันนาวาร่า 2026 ก็ตอบโจทย์มีทั้งแบบ King Cab และ Double Cab รองรับครอบครัวและเพื่อนร่วมทริปพื้นที่เก็บของฉลาดขึ้นมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พร้อมช่องชาร์จ USB-C และระบบเก็บเสียงที่ดีกว่าเดิมเพิ่มความเงียบในห้องโดยสารส่วนรุ่น Pro CX สำหรับสายลุยก็เตรียมมาให้แบบครบๆ ทั้งสเกิร์ตกันกระแทกยางออฟโรดและช่วงล่างพิเศษ เรื่องความประหยัดน้ำมันนิสสันทำได้ดีขึ้น ด้วยการออกแบบอากาศพลศาสตร์ใหม่ ใช้วัสดุน้ำหนักเบา และการนำไฮบริดเข้ามาจึงตอบโจทย์ยุคที่คนอยากได้ทั้งสมรรถนะ และความคุ้มค่าในการใช้งาน ด้านราคาแม้ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่มีแนวโน้มว่า ราคาจะสูงกว่ารุ่นเดิมเล็กน้อย เพื่อสะท้อนถึงเทคโนโลยี และสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น แต่นิสสันก็ยังคงเน้นความคุ้มค่าเหมือนเดิมทำให้นาวาร่ายังคงน่าดึงดูด ทั้งผู้ใช้เชิงพาณิชย์ และผู้ใช้ทั่วไป แล้ว Nissan Navara 2026 คุ้มค่าที่จะรอคอย หรือไม่คำตอบคือใช่แน่นอน ด้วยดีไซน์ใหม่ สุดดุดัน เทคโนโลยีทันสมัยรุ่นไฮบริดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสมรรถนะออฟโรดที่เหนือกว่านี่คือการเปิดบทใหม่ของตำนานนาวาร่าที่ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทำงานแต่เป็นรถที่ชาญฉลาดทันสมัย และตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของยุคนี้ นี่คือการเจาะลึกนาวาร่ารุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 แล้ว คุณล่ะคิดอย่างไรกับกระบะรุ่นนี้ คุณคิดว่ามันจะสู้ Toyota Hilux หรือ Ford Ranger ได้ไหมคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป